เริ่มต้นวันแบบจริงจังที่ท่าเรือแสมสารจังหวัด Chonburi วันนี้เราจะพาไปเที่ยว Koh Chuang ดำน้ำดูปลากันจ้า เอาละเมื่อเรามาถึงท่าเรือแล้วก็ก้าวขึ้นสปีดโบ๊ทแบบเหมาลำ 4,000 บาทลำนี้คือของเราเต็มเต็มพนักงานพาออกจากฝั่งอย่างคล่องมือนั่งสบายลมทะเลตีหน้าแบบไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่นานก็ถึงเกาะน้ำสีฟ้าใสระดับเห็นเงาตัวเองมีเวลาเที่ยว 3 ชั่วโมงไม่มีการเร่งเด็กว่ายน้ำไม่เป็นก็ลงได้สบายเสื้อชูชีพพร้อมๆทีมงานดูแลตลอด ดำน้ำครั้งแรกของลูกชายอีฉันคือว้าว มากปลาว่ายมาหาแบบไม่ต้องเรียกให้อาหารแป๊บเดียวล้อมวงทันที และมีบริการถ่ายรูปใต้น้ำแบบมืออาชีพเก็บโมเมนต์ครบ โดยไม่ต้องห่วงกล้อง ปิดท้ายด้วยการเล่นน้ำบนหาดนุ่มๆ ก่อนกลับเข้าฝั่งสนุกคุ้มใครอยากทริปทะเลกระชับเน้นประสบการณ์แบบส่วนตัวที่นี่ตอบโจทย์ทุกข้อ หลังจากได้รูปใต้น้ำกันจุใจแล้วนั้นก็ขอจบแสมสารแบบสวยงามแบบทริปครอบครัวกำลังดีสนุก แต่ไม่ทรมานแรงเดี๋ยวพาไปต่อที่ระยองเตรียมตัวให้พร้อมๆเพราะความสนุกยังไม่จบแค่เปลี่ยนพิกัดเท่านั้นเจอกันคลิปหน้า